เอาละครับ ต่อไปผมจะมาอธิบายทางเลือก นะฮะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้อง เสียให้กับ Stream Yard นะฮะเมื่อเราใช้ระบบของเขานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะแสดงทางเลือก ทั้ง สาม ทางเลือกให้ท่านดูนะครับ สำหรับทางเลือกในการใช้ระบบ Stream Yard เนี่ยเรามีด้วยกันทั้งหมด สาม ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกก็คือฟรีนะฮะ แล้วก็ทางเลือกที่สองเนี่ยเสียเดือนละ ยี่สิบ เหรียญนะฮะเป็นเรียกว่า Basic นะแล้วก็ทางเลือกที่สามก็คือเป็น Professional นะเสียเดือนละ สามสิบเก้า เหรียญนะครับ สำหรับ ฟรีเนี่ยก็คือเป็นสิ่งแรกที่ผมแนะนำให้ทุกท่านใช้ก่อนนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะซึ่งเมื่อเราเลือกสมัครใน เวอร์ชันฟรีเนี่ย สิ่งที่เราจะได้คือเราสามารถ แชร์หน้าจอได้นะฮะ สามารถสร้างเขาเรียกว่าแบนเนอร์เป็นข้อความ เช่น call to action นะฮะที่จะให้ปรากฏบนหน้าจอไลฟ์ต่างๆนะครับแล้วก็ ดึงคอมเมนต์จาก Facebook มาแสดงในในสตูดิโอที่เรากำลังไลฟ์อยู่ได้นะทำให้เราเห็นว่าใครกำลัง พูดคุยอยู่กับเราบ้างนะครับ สามารถที่จะดึง คนเนี่ยก็คือสามารถพูดคุยกันพร้อมๆกันในหน้าจอเนี่ยได้หกคนนะก็คือแขกเชิญแขกได้ทั้งหมดห้าคนรวมทั้งเราด้วยก็เป็นหกคนคือมีหกคนเนี่ยสามารถปรากฏ พร้อมๆกันบนหน้าจอเนี่ยได้หกคนนั่นเองนะฮะ แล้วก็สามารถกำหนดสีได้สีของแบรนด์ของเรานะฮะ แล้วก็สามารถใช้เทคนิคที่เรียกว่า green screen ก็คือเวลาเราไลฟ์เนี่ยเราสามารถแทรกภาพข้างหลังในเป็นรูปแบบที่เราต้องการได้แต่ต้องต้องมีจอเขียวๆข้างหลังนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเทคนิค green screen นะฮะ แล้วก็สามารถสตรีมได้ทุกที่อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะเพราะเป็นการใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ web-based application นะฮะ แต่ข้อเสียของมันก็คือตัวฟรีเนี่ยมันจะปรากฏโลโก้ของไอตัว Stream Yard ที่เป็นรูปเป็ด ปากยาวๆสีเหลืองเนี่ยบนบนไลฟ์ของเราคล้ายๆว่า มันเป็นไลฟ์ของเราแต่มีโลโก้ของคนอื่นขึ้นมาปรากฏเนี่ยมันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือเนี่ยลดลงในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้ไปเชิงการค้าอะไรเราเราใช้เป็นช่องทางในการ ไลฟ์ให้ข้อมูลนะไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์อะไรเท่าไหร่ก็ก็ก็ อาจจะใช้ของฟรีไปนะครับ แล้วอีกข้อจำกัด ข้อหนึ่งก็คือมันสามารถสตรีมได้แค่ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อเดือนคือให้ฟรีได้แค่ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อเดือนถ้าเกิดว่าท่านใช้เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยมันมันอาจจะตัดแล้วท่านก็จะใช้ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดท่าน คำนวณแล้วเนี่ยท่านใช้เดือนนึงเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงท่านก็ไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรก็ใช้ตัวฟรีไปนะครับ มาดู option ที่ สอง ก็คือ Basic นะฮะไอตัว Basic เนี่ยเสียเดือนละ ยี่สิบ เหรียญก็ตกประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะเกือบเกือบเจ็ดร้อยนะฮะขึ้นอยู่กับอัตราค่าแลกเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่จะได้จากแพ็กเกจ Basic เสียเดือนละ ยี่สิบ เหรียญเนี่ยนะฮะก็เราจะได้ทุกอย่างที่ไอตัวฟรีเนี่ยได้ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ มันก็จะไม่มีตัว Stream Yard Branding ไม่มีไอตัวเป็ดปากเหลืองปรากฏเป็นโลโก้อยู่ในไลฟ์ของเรานะฮะแล้วเราสามารถใส่โลโก้ของเราเองได้นะ มันก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือสื่อสาร branding เราผ่านไลฟ์ของเราได้อย่างเต็มที่นะครับ Unlimited Streaming ก็คือไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงเลยก็ได้นะฮะ ไม่มีข้อจำกัดในเดือนหนึ่งเนี่ยเราตราบใดที่เราจ่าย ยี่สิบ เหรียญเนี่ยนะเราสามารถสตรีมมิ่งได้ Unlimited เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวฟรีเนี่ยได้แค่เดือนละ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ สามารถที่จะเชิญแขกเข้ามาแล้วมาปรากฏอยู่ที่หน้าจอไลฟ์เนี่ยได้ถึง สิบ คนนะฮะ แล้วก็สามารถใส่โลโก้ของเราเองนะ เพราะว่ามันไม่มีไอ้ Stream Yard Branding ปรากฏในจอแล้ว เราก็ใส่โลโก้ของเรานะฮะ ใส่ Overlay คืออาจจะเป็น Background มีรูปภาพที่พิเศษพิเศษ ที่เราต้องการสื่อสารผ่านไลฟ์ของเราเนี่ยนะฮะได้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับตัว background นะฮะสามารถใส่ background ที่เฉพาะเจาะจงได้นะครับ แล้วก็ Custom อาร์ ที เอ็ม พี Destination ถ้าเกิดท่านจะใช้ก็เรียกว่ามีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองหรืออะไรเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ option นี้ได้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็น Advanced ขึ้นไปอีก step หนึ่ง ส่วนใหญ่เราไม่ได้ใช้ตัวนี้หรอก คนที่ไม่ได้มีเว็บไซต์ของตัวเอง ไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองก็คงจะไม่ได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ สามารถบันทึกเสียงบันทึกภาพเสียงต่างๆเนี่ยได้ถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถ broadcast หรือว่าไลฟ์ออกไปได้ สอง ช่องทางนะ อย่างผมเนี่ยก็คือไลฟ์ไปที่ Facebook Page นะฮะ แล้วก็ไลฟ์ไปที่ YouTube Channel นะในเวลาเดียวกัน เหมือนเราเป็นทีวีพูฮะถ่ายทอดอันเดียวแต่ยิงไปได้หลายช่องทางนะ ก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากกว่าช่องทางเดียวนะนี่ก็คือเสีย ยี่สิบ เหรียญต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาเลือก option ที่ สาม ที่เป็น Professional เนี่ยก็คือ สามสิบเก้า เหรียญต่อเดือนเนี่ย เราก็จะได้ทุกอย่างเลยที่ไอตัว Basic เนี่ยได้แถมเพิ่มเติมขึ้นมาคือสามารถบันทึกได้ถึง แปด ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็สามารถ stream ไปได้ ห้า ช่องทาง ก็คือสมมุติว่า Facebook Page ของเรานะฮะของผมสมมติ Strategic Man เนี่ยหนึ่งช่อง YouTube เป็นหนึ่งช่อง แล้วผมมีกลุ่ม Facebook Group อยู่อีก สอง กลุ่มนะฮะ ได้อีกแล้วอีกอันนึงอาจจะเป็นไปที่ LinkedIn นะก็ได้ ห้า ช่องทาง นะฮะก็อันนี้ก็แล้วแต่ นะฮะถ้าเกิดว่าท่านอยากแค่ สอง ช่องทางก็ใช้อันนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดต้องการ ห้า ช่องทางเลยก็มาเลือก Professional ก็เดือนละประมาณพันกว่าบาท สามสิบเซซะว่า สี่สิบ สี่สิบคูณสามสิบ ก็ พันสอง พันสอง พันสาม พันสี่ ประมาณนี้แล้วแต่อัตราค่าแลกเปลี่ยนนะครับนี่คือ สาม ทางเลือกนะในการที่จะใช้ Stream Yard เป็นเครื่องมือในการ Live Streaming นะคอนเทนต์ของท่านไปสู่ โซเชียลมีเดีย channel ที่ท่านมีอยู่นะครับ